ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Road Ruhsh วันนี้เรามาเจอกันกับรถสปอร์ตไบค์สายพันธุ์ใหม่ที่หลายคนกำลังจับตามองอย่างมาก กับ GPX Demon GR165R รุ่นปี 2026 บอกเลยว่าคลิปนี้ใครเป็นสายสปอร์ต สายแต่งสายซิ่งห้ามพลาดเพราะคันนี้คือการพัฒนาอีกขั้นของตระกูล Demon ที่เคยสร้างชื่อไว้ก่อนหน้านี้ และรอบนี้ GPX จัดเต็มแบบไม่กักทั้งดีไซน์เทคโนโลยีและฟีลลิ่งการขับขี่ ทันทีที่มองเห็น GPX Demon GR165R 2026 สิ่งแรกที่สะดุดตาคือรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูดุดันและสปอร์ตขึ้นอย่างชัดเจน เส้นสายตัวรถคมขึ้นแฟริงออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวตามหลักอากาศพลศาสตร์ ช่องดักลมด้านหน้าดูใหญ่และดุดันมากขึ้น ไฟหน้าเป็นแบบ LED ดีไซน์ใหม่ให้ฟีลเหมือนซูเปอร์ไบค์คลาสใหญ่ ไฟ DRL ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวและทันสมัย มองไกลๆคือรู้เลยว่านี่ไม่ใช่รถ 150-165cc ธรรมดา ด้านข้างตัวรถแฟริงถูกออกแบบให้มีมิติมากขึ้น สันเหลี่ยมชัดดูแน่น และบึกบึนถังน้ำมันดีไซน์สปอร์ตรับกับท่านั่งของผู้ขับขี่ทำให้หนีบถังได้กระชับมากขึ้นโลโก้ GPX และ Demon ถูกวางตำแหน่งอย่างลงตัวให้ความรู้สึกพรีเมียมเกินราคา ส่วนด้านท้ายมาในสไตล์สปอร์ตเรซซิ่งเต็มตัว เบาะท้ายเชิดสูงไฟท้าย LED ทรงเรียวดูเฉียบท่อไอเสียออกแบบใหม่เสียงแน่นขึ้นและดูสปอร์ตมากกว่าเดิม มาดูในส่วนของท่านั่งกันบ้าง GPX Demon GR165R 2026 ยังคงคาแรคเตอร์สปอร์ต full fairing แฮนด์จับโช้คต่ำแต่ไม่ได้หมอบจนทรมานเกินไปเบาะนั่งมีความสูงกำลังดีเหมาะกับผู้ขับขี่หลากหลายส่วนสูง เบาะนั่งคนขี่ออกแบบให้กระชับไม่ลื่นช่วยควบคุมรถได้ดีเวลาเข้าโค้ง ส่วนเบาะผู้ซ้อนอาจจะไม่ใหญ่มาก แต่ก็ยังพอใช้งานในชีวิตประจำวันได้ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล Full LCD หรือในบางเวอร์ชันอาจเป็นจอสี TFT แสดงผลชัดเจนอ่านง่ายทั้งความเร็วรอบเครื่องอัตราสิ้นเปลืองตำแหน่งเกียร์ระยะทางและไฟเตือนต่างๆ การจัดวางข้อมูลทำได้ดีดูทันสมัยไม่แพ้รถแบรนด์ญี่ปุ่นในคลาสเดียวกัน ปุ่มควบคุมบนแฮนด์ใช้งานง่ายวัสดุให้สัมผัสแน่นมือ หัวใจหลักของ GPX Demon GR165R 2026 คือเครื่องยนต์ขนาด 165cc สูบเดียว 4 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่เครื่องยนต์ลูกนี้ถูกปรับปรุงให้ตอบสนองดีขึ้น อัตราเร่งต้นถึงกลางมาไวเหมาะทั้งการขี่ในเมืองและการขี่ทางไกล รอบปลายทำได้ดีต่อเนื่องเสียงเครื่องแน่นฟีลสปอร์ตชัดเจนเกียร์มีความแม่นเข้าเกียร์ง่ายไม่แข็งคลัตช์นิ่มขี่ในเมืองไม่เมื่อยมือ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คหัวกลับ upside down ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่และเพิ่มภาพลักษณ์ความเป็นสปอร์ต ด้านหลังเป็นโมโนช็อคปรับตั้งค่าได้รองรับการใช้งานทั้งขี่คนเดียวและซ้อนสองช่วงล่างเซ็ตมาในแนวสปอร์ตแต่ยังคงมีความนุ่มพอสมควรไม่กระด้างจนเกินไปเจอถนนไม่เรียบก็ยังเอาอยู่ ระบบเบรกให้ดิสเบรกหน้าหลังด้านหน้าเป็นดิสขนาดใหญ่พร้อมคาลิเปอร์ที่ให้แรงเบรกมั่นใจมากขึ้น มีระบบ ABS มาให้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลาเบรกกระทันหันหรือถนนลื่น เบรกมีฟีลที่ดีกดแล้วมั่นใจคุมง่ายไม่ต้องกังวล ในเรื่องของล้อและยางล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตยางหน้าหลังขนาดกำลังดีให้การยึดเกาะถนนดีทั้งทางตรงและทางโค้ง เข้าโค้งมั่นใจไม่ย้วยไม่วูบเหมาะกับสายซิ่งเบาๆ หรือขี่ใช้งานทุกวันก็ยังสบาย จุดเด่นอีกอย่างของ GPX Demon GR165R 2026 คือความคุ้มค่าในด้านราคาเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งดีไซน์ที่หล่อจัดเทคโนโลยีที่ให้มาแบบครบครบเครื่องยนต์แรงช่วงล่างดีเบรกมั่นใจถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่อยากได้สปอร์ตไบค์ในงบที่จับต้องได้ โดยเฉพาะมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นสายสปอร์ต หรือคนที่อยากได้รถขี่สนุกไว้ใช้งานในชีวิตประจำวัน การขับขี่จริงให้ฟีลลิ่งที่สนุก รถมีน้ำหนักกำลังดีควบคุมง่ายพลิกรถเร็วเข้าโค้งมั่นใจเครื่องยนต์ตอบสนองไวบิดเป็นมาเหมาะทั้งขี่ในเมืองรถติดก็ยังพอไหวและขี่ออกทริปต่างจังหวัดก็ทำได้สบาย ความเร็วปลายอาจไม่เท่ารถคลาสใหญ่ แต่ในคลาสนี้ถือว่าทำได้ดีมาก โดยรวมแล้ว GPX Demon GR165R 2026 เป็นรถสปอร์ตไบค์ที่ตอบโจทย์ทั้งความหล่อ ความแรงและความคุ้มค่าดีไซน์โดดเด่นไม่แพ้ใครเทคโนโลยีให้มาครบฟีลลิ่งการขับขี่สนุกเหมาะกับคนที่อยากได้รถสปอร์ตในงบไม่แรง แต่ได้อารมณ์แบบรถใหญ่ใครที่กำลังมองหารถแนวนี้อยู่แนะนำให้ไปลองดูตัวจริงลองนั่งลองขี่แล้วคุณอาจจะตกหลุมรักเจ้าเดมอนคันนี้เหมือนหลายๆ คนก็ได้ ถ้าชอบคลิปแนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Road Ruhsh เพื่อไม่พลาดคลิปรีวิวรถใหม่ๆแบบนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้าขี่ปลอดภัยทุกคนครับ